สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับ 2L มาชี้เป้ากันนะครับนะ คันนี้รายละเอียดครับเป็น รถมือเดียวนะครับนะจากกองทัพบกนะครับนะใช้น้อยมากครับเจ้าของบอกไว้เช่นนี้ครับ สีเดิมโรงงานครับแห้งๆครับนะโดยรวมนี่ไม่ต้องเก็บงานเพิ่มครับ ก็ เครื่องยนต์ก็เป็นตัวดีเซล 2L ครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 320,000 นะครับนะ ช่วงล่างก็ยังแน่นๆครับยางเป็นMT นะครับนะใหม่ๆ4เส้นครับ มีเบาะนั่งให้2แถวนะครับใครสนใจก็ ลองดูแล้วกันครับช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะ คันนี้ทรงค่อนข้างจะสวยเลยครับใส่ยางดอกใหญ่ๆแบบนี้ครับสายออกทริปท่องเที่ยวลองดูครับสายแคมปิ้งหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่เหมาะมากเลยนะครับนะหลังโล่งแบบนี้แต่ยังไงแนะนำให้ลองสอบถามว่าป้ายทะเบียนนี้เป็นประเภทไหนนะถ้าเป็นป้ายเขียวนี่ก็คือใช่เลยครับนะรถตู้บรรทุกนะด้านหลังจะไม่มีเบาะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกป้ายฟ้าเป็นรถนั่งป้ายดำอะไรประมาณนี้ก็ต้องหาเบาะมาเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเจ้าของเขาถอดเบาะออกก็ต้องตามมาด้วยครับเผื่อตอนจดทะเบียนต่อทะเบียนจะได้ไม่มีปัญหาครับ ก็ บอกกันไว้เป็นข้อมูลครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา ชอบมาเล่นรถตู้นะครับนะก็ลองดูแล้วกันนะครับช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับ มีเบอร์โทรอยู่ในนั้นไว้ให้เรียบร้อยครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ก็โอเคคันนี้ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 119,000 บาทครับ 119,000 บาทก็ถือว่า ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับนะถ้ารถสภาพยังดีสวยๆแบบนี้ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มก็ใช้ได้เลยครับยังไงก็ลองดู ไปลองขับลองเทสดูด้วยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ